เราเตรียมเรือไว้ให้แล้วพาพวกเจ้าไปอยู่ซูโจวพอไปถึงจะมีคนมารับ ราชสำนักจะให้เงินเอาไปค้าขายซะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อืมขอบคุณมาก
ขอโทษค่ะใต้เท้า ท่านอุตส่าห์ไว้ใจ แต่ข้ากลับสมคบกับอ๋องสี่ทรยศสารเทียนจี ข้าผิดต่อใต้เท้า
ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำซะเลยริอาจกระตุกหนวดเสือเหรอ
ใต้เท้าคนเราทำผิดกันได้ ให้โอกาส